แก้กรรมทำให้รวยค่ะ การแก้กรรมสะเดาะเคราะห์เป็นการทำพิธีตามความเชื่อโบราณว่าจะสามารถส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น มักรวมไปถึงการต่ออายุ หรือแก้ไขสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดี การเริ่มทำบุญตั้งแต่ต้นปีก็จะเพิ่มดวงเสริมสง่าราศีให้ชีวิตมีความสุขและประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีและตลอดไปอย่างแน่นอน หนึ่ง ถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำจะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดีและแก้เคราะห์ลดกรรมได้ สอง การถือศีลแปดจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้ เช่นเดียวกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้นปฏิบัติได้ยากยิ่ง แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้ สาม กินเจก็เพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่าเจ็ดวันก็ทำให้ครบเจ็ดวัน อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระและทุกเดือน หรือปฏิบัติทุกเดือน เดือนละสามวันหรือเจ็ดวันเป็นต้น สี่ ไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้า ห้า ถวายน้ำมันตะเกียงเพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสง่าของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิดทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง หก ถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้ง รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน เจ็ด สวดมนต์ไหว้พระ ไหว้บูชาเทพต่างๆ จะทำให้พบกับความสุข ความเจริญเกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่งพิงยึดเหนี่ยวนำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปและรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง แปด ทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แต่ถือว่าได้บุญแรงจะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง เช่น การไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย ไถ่ชีวิตวัวควายถวายวัด เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ ไปซื้อปลาในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อยน้ำ ผลบุญนี้จะส่งผลให้หมดทุกข์หมดภัยและพบความสุขความเจริญในชีวิต เก้า ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือการให้ทานเกื้อกูลคนยากไร้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชค มีทรัพย์ และมากด้วยบารมี สิบ ทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติด มีความไม่โลภ ผลบุญจึงจะหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ยามมีภัยก็จะแคล้วคลาดเพราะแรงอนุโมทนาจิตจากผู้ยากไร้ที่ได้รับสิ่งของจากเรานั่นเอง สิบเอ็ด ทำบุญโลงศพซื้อโลงศพบริจาคศพอนาถาไร้ญาติจะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักต่างๆ และผ่อนหนักเป็นเบาได้ สิบสอง พิมพ์หนังสือธรรมะแจก จัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุน การพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่างหมดทุกข์ หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้ายมาก้ำกาย สิบสาม บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นหมดเคราะห์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี สิบสี่ ซื้อข้าวสารถวายวัด เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี สิบห้า การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น หรือทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ